แรงมาก พี่ชายหนุ่มกะลาไม่จบโพสต์แซะจูน แต่ละคำใครมันจะไปทนได้ จากกรณีที่หนุ่มกะลาได้ออกมาไลฟ์สด ชี้แจงผ่าน เฟซบุ๊ก ว่า จากสิ่งที่เกิดขึ้นผมขอน้อมรับความผิดทั้งหมด ไม่มีคำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น พร้อมกับบอกอีกว่าแยกบ้านอยู่กับภรรยามาสองปีแล้ว เงินทุกบาทเข้าที่คุณจูน ตนไม่ได้ใช้เงินตรงนั้นสักบาท พร้อมกับย้ำว่าเตรียมหย่าสิ้นเดือนนี้ ทั้งยังน้องสาวหนุ่มกะลาก็ยังออกมาโพสต์ฟาด พร้อมบอกระบุข้อความว่ารักและ support จิตใจหนุ่มยังเหมือนเดิม เรื่องดีๆมีให้จำมากกว่าเรื่องที่ไม่ดีสำหรับน้องคนนี้เสมอ มันเรื่องภายในครอบครัวเขา มันละเอียดอ่อนและไม่ควรออกมาป่าวประกาศเรื่องในบ้านด้วยซ้ำ มันก็เจ็บปวดกันทุกฝ่ายแหละฮะ แต่แค่เป็นคนสาธารณะไง อินได้ไม่ว่า ผิดหวังได้ไม่ว่าสิทธิบุคคล แต่อย่าโหนคนในครอบครัว พวกเราละกันเนาะ คิดแทนครอบครัวคนอื่นไปหมด รู้ลึก รู้ดีกว่าคนในบ้านสุด ไม่เคยโพสต์ใส่ร้ายใครหรือทำร้ายใครนะ แต่นี่มันพี่ผม แม่คนดี อันนี้ทีมครอบครัวฝั่งญาติเรา เราไม่มีใครทีมโน้นเลย งงปะ เพราะทนมานานออกไปสักทีเถอะค่ะ และล่าสุดพี่ชายหนุ่มกะลานั้นก็ได้โผล่คอมเมนต์แซะ กลาง เฟซบุ๊ก จูนเพ็ญชุลี หลังน้องชายเตรียมหย่าว่าจ้ะคนดี ท่ามกลางชาวเน็ตที่เห็นแล้วทนไม่ไหวเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายว่า อยากเห็นหน้าพี่ชายจัง บางทีมือที่สามก็มาในรูปแบบของพ่อแม่พี่น้องนี่แหละ ล่าสุดจะไปเยี่ยมซะหน่อยหาไม่เจอแล้วค่ะ ล่าสุดทางด้านพี่ชายหนุ่มกะลาโพสต์แซะน้องสะใภ้จูนเพ็ญชุลีอีกแล้ว หลังได้ออกมาแชร์โพสต์ของหนุ่มกะลาที่เขียนว่าหนุ่มกะลายังมีคนดูคอนเสิร์ต ทางร้านไม่ได้ยกเลิกแต่อย่างใด ซึ่งทางด้านพี่ชายหนุ่มกะลาได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ขอบคุณครับที่รักในผลงานไม่ใช่รักเมียศิลปิน เพราะเมียไม่ได้มีเพลงให้ฟังนะ